เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในภาวะสงครามเราต้องรีบไป รีบไปรีบไปเราตายกันหมด เราต้องยึดแนวเยอรมันให้กลับคืนมาได้เฮ้ยเราต้องรีบไปกันแล้วเราตายกันหมดแน่ ไปเร็วไปเร็วโอ้อังกฤษมันเข้าในด้านนั่นไงสิบสองนาฬิกา ตุ้มไม่โดน ลงไปเลย ตุ้มโดนตุ้มตุ้มอ่ะไม่โดนอีกทีโอ้ยยิงนี่กากมากอืม โดนฉันต้องไปฝึกยิงปืนนั่นไงนี่ไงนี่ไงตุ้มโอ้ยยิงไม่โดน มันต้องเล็งหน่อยผมจะยิงอืมเอ็กช็อตโอ้ยโดนยิงกันยิงฉันโดนยิง โอ้ยอังกฤษนั่นไงจ้าจ้าอืมไม่โดนว่ะผมต้องใช้นี่ ตุ้มโดนเต็มเต็มจ่าตายจ่าของมึงตายไปแล้ว โอ้ยฉันต้องหลบไอ้หลุมภัยก่อนฉันจะตายฉันต้องการหมอ ฉันต้องการหมอด่วน โอ้ยฉันจะตาย โอ้ยฉันจะตายฉันต้องอยู่ทั้งต้องรออยู่ตรงนี้